สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเศรษฐีใหม่กับแซนสยามนะคะ ดิฉันทิพย์สุดาโตฉ่ำ
และดิฉันโนรีดาสิริอุมากุลค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนได้นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ เพราะนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ท่านสามารถที่จะทำธุรกิจได้นะคะ โดยที่ท่านเนี่ยไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากมายค่ะ ท่านก็สามารถที่จะเป็นเศรษฐีกับเราได้เลยละค่ะ ในวันนี้นะคะเรามีสาระข้อมูลเกี่ยวกับมังคุดค่ะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่ามังคุดเนี่ยมีประโยชน์มากมายขนาดไหน คุณนุกทราบหรือเปล่าคะว่ามังคุดเนี่ยมีประโยชน์ขนาดไหนคะ
ค่ะ อ๋อ มังคุดใช่ไหมคะ คือนอกจากจะทานรับประทานแบบให้อร่อยอร่อยแล้วอะนะคะ ก่อนหน้านี้นุกเคยเห็นรุ่นคุณปู่คุณตานะคะ เคยนำเปลือกมังคุดตากแห้งนะคะ แล้วก็เอามาฝนๆนะคะ แล้วก็รับประทานนะคะ
ค่ะ
ค่ะแก้ท้องเสียได้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีใครเป็นแผลเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เอาไปโปะตรงปากแผลเป็นการสมานแผลได้ด้วย
ใช่เอาไปฝนนะคะ แล้วก็เอามาปะเพื่อให้แผลเนี่ยบรรเทาลงนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะการรักษาผิวเนี่ยเขาก็ยังมีอะไรคะเอาเปลือกมังคุดที่หักที่ตากแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มาต้มนะคะ แล้วก็เอามาอาบเพื่อเป็นการรักษาผิวได้ด้วยละค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะคือประโยชน์มากมายของมังคุดนะคะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยวันนี้นะคะดามี VTR ค่ะ ประโยชน์ของมังคุดมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่านอกเหนือจากที่เราพูดแล้วเนี่ยยังจะมีอะไรอีกมากมายที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ค่ะ เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพแห่งหนึ่งของโลก นอกจากพื้นที่ที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ และสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแล้ว ยังมีผักและผลไม้ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ มังคุด ในบรรดาผลไม้ทั้งหมด มังคุดได้รับการยกย่องให้เป็นราชินีแห่งผลไม้ ด้วยลักษณะเฉพาะของผลมังคุด ที่มีกลีบเลี้ยงอยู่ที่หัวขั้วของผล คล้ายมงกุฎของราชินี เนื้อด้านในมีสีขาวนวล รสชาติหวานอมเปรี้ยว อร่อยอย่างยากที่จะมีผลไม้ชนิดใดในโลกเทียบเคียงได้ นอกจากนั้น น้ำมังคุด ทานเพื่อสุขภาพ เป็นที่นิยมอันดับหนึ่งในอเมริกาและอีกหลาย ๆ ประเทศ มีการวิจัยเกี่ยวกับน้ำมังคุดพบว่ามีคุณประโยชน์นานับประการกับร่างกายมนุษย์ ซึ่งได้รับการยืนยันผลว่ามังคุดมีสารต่าง ๆ ที่ให้คุณค่า อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย มากกว่าบริโภคผลไม้ชนิดอื่นกว่า 12 ชนิดรวมกัน ความลับของมังคุดก็คือ ในส่วนบริเวณเปลือกมังคุดประกอบด้วยสารแซนโทน ซึ่งเป็นสารที่ก่อประโยชน์ให้แก่ร่างกายเป็นจำนวนมาก
แซนโทนเป็นสารประกอบตามธรรมชาติที่สามารถพบได้ในผักและผลไม้ มังคุดเป็นผลไม้ชนิดเดียวที่มีสารแซนโทนในธรรมชาติ อยู่ในผลมังคุดมากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมา อนุมูลอิสระเป็นโมเลกุลที่เกิดขึ้นจากกระบวนการลูกโซ่ของปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอนุมูลอิสระมีทั้งจากปัจจัยภายใน เช่น กระบวนการเผาผลาญสารอาหารและพลังงานในร่างกาย และปัจจัยภายนอก เช่น มลภาวะ แสงแดด ควันบุหรี่ การออกกำลังกายอย่างหักโหม ในภาวะที่ปริมาณอนุมูลอิสระมีมาก ก่อให้เกิดผลเสียต่อเซลล์ และการทำลายเซลล์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการแก่ และรุนแรงไปถึงการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เช่นโรคอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน เส้นเลือดในสมอง โรคต้อ โรคภูมิแพ้ มะเร็งที่ช่องปาก โรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด โรคทางช่องท้อง โรคตับ เบาหวาน ไต โรคทางเดินปัสสาวะ แซนโทนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่แรง พบได้มากในเปลือกมังคุด และมีผลของการศึกษาฤทธิ์ในการจับอนุมูลอิสระโดยวิธีออแรด ทำการเปรียบเทียบระหว่างน้ำผลไม้อื่นๆ และมังคุด พบว่ามังคุดมีฤทธิ์ในการจับอนุมูลอิสระมากกว่า แครอท ราสเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ ทับทิม และเก๋ากี้ ปัจจุบันมีการศึกษาถึงประโยชน์ของสารแซนโทนจากเปลือกมังคุดในเรื่องต่างๆ ดังนี้ ผลจากฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของสารแซนโทน จึงป้องกันการเกิดออกซิเดชันของ LDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวร้าย จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ แซนโทนมีผลต่อการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆ รวมถึงการตายของเซลล์มะเร็ง ในการศึกษาระดับห้องปฏิบัติการ เช่น เซลล์มะเร็งเต้านม เซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาว เซลล์มะเร็งตับ กระเพาะอาหาร และเซลล์มะเร็งปอด แซนโทนมีผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน และยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา และแบคทีเรียบางชนิด เช่น เชื้อวัณโรค เชื้อที่ทำให้เกิดอาการท้องเสีย และเชื้อ HIV การยับยั้งการหลั่งสารฮิสตามีน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันโรคภูมิแพ้ การยับยั้งการสังเคราะห์สารพรอสตาแกลนดิน E2 ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกระบวนการอักเสบต่างๆ เช่น การปวดอักเสบกล้ามเนื้อและข้อ ฤทธิ์ในการช่วยขยายตัวของหลอดเลือด ดังนั้นจึงมีประโยชน์ในการลดความดันโลหิต ไม่เพียงแต่รสชาติที่แสนอร่อยของเนื้อมังคุด ผลไม้ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ทั้งปวงแล้ว การบริโภคน้ำมังคุดจะทำให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประโยชน์อีกมากมายเลยทีเดียว มังคุดจึงไม่ใช่เพียงผลไม้ที่มีรสชาติอร่อย แต่ยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งคุณค่าทางโภชนาการ และการนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย มังคุดจึงเป็นของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริง
และนี่คือหนึ่งในความภาคภูมิใจล่าสุดของชาวไทยทุกคน เมื่อน้ำมังคุดแซนสยามได้เปิดตัวสู่ตลาดโลก ในฐานะน้ำผลไม้พร้อมดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งผ่านกระบวนการค้นคว้า วิจัย โดยนักวิทยาศาสตร์ไทย จนได้ผลรับรองแล้วว่าน้ำมังคุดมีสารสำคัญ ซึ่งช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ สาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็ง การค้นพบคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในผลไม้ไทยครั้งนี้ จึงนับได้ว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในเวทีตลาดโลก น้ำมังคุดแซนสยาม สารสกัดจากเปลือกมังคุดของขวัญจากธรรมชาติ
เห็นไหมคะท่านผู้ชม มังคุดเนี่ยมีประโยชน์มากมายขนาดนี้นะคะ มากกว่าที่เราท่านคิดไว้ซะอีกใช่ไหมคะคุณดา
นั่นน่ะสิคะประโยชน์มากมายขนาดนี้เนี่ยชักอยากที่จะลองไปหาทานดูแล้วล่ะค่ะแล้วท่านผู้ชมล่ะคะสนใจที่จะทานบ้างหรือยังคะเพื่อเป็นการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าในเปลือกมังคุดเนี่ยนะคะ มีสารแซนโทนค่ะ
อ๋อมันช่วยอะไรได้บ้างอะคะคุณนุก
ค่ะ สารแซนโทนนี้นะคะ ความจริงอยู่ในเปลือกใช่ไหมคะ เป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระค่ะ เราคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยคิดว่าพวกส้มนะคะวิตามินซีหรือว่าเบต้าแคโรทีนนะคะมะละกอหรือว่าแครอทองุ่นพวกนี้นะคะเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงแล้วใช่ไหมคะแต่รายงานการวิจัยจริงๆนะคะแล้วก็ผลแลบจากอเมริกานะคะได้ยืนยันมาแล้วนะคะว่ามังคุดเนี่ยนะคะเป็นผลไม้อันดับหนึ่งเลยนะคะที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สุดนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่ามังคุดเนี่ยมีประโยชน์ขนาดนี้เนี่ยเราต้องลองหาทานกันแล้วล่ะค่ะแสดงแต่ว่าทานแค่ตัวเนื้อมันไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าสารจริงๆของมันเนี่ยอยู่ในเปลือก
ค่ะ ใช่แต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าทางแซนสยามเรานะคะ ได้ ทำการรวมร่าง <laughs> ใช่ใช่เพราะว่า
โอ้โหถึงขั้นรวมร่างสกัด เอามาใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เครื่องจักรที่เป็นสูตรเฉพาะของเรานะคะ ได้สกัดสารอนุมูลต้านอนุมูลอิสระที่อยู่ในเปลือกมังคุดเนี่ยค่ะออกมาแล้วก็เอามาผสมรวมกันกับเนื้อมังคุดนะคะให้ได้รสชาติที่อร่อยไม่ฝาดไม่ขมเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมังคุดของเรานะคะจะมีรสที่ฝาดแล้วก็ขม เพราะฉะนั้นคนเลยไม่นิยมที่จะบริโภคตรงเปลือก่มันนะคะก็หันมาสนใจบริโภคเนื้อแล้วก็ทิ้งเปลือกทั้งที่ว่าตัวประโยชน์มากมายของมันเนี่ยอยู่ในเปลือกซะด้วยซ้ำไปอะนะคะ
ค่ะ ใช อ่า ค่ะใช่ใช่
ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะรู้อะไรได้บ้างคะว่าคุณประโยชน์ของเปลือกมันเนี่ยที่เราอยู่ในตัวน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยอะไรเราได้บ้างอะคะ
อ๋อไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าวันนี้นุกไม่ได้มาพูดอย่างเดียวแน่นอนมีประสบการณ์ตรงมาให้พี่ดาแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมี VTR นะคะจากผู้ชมทางบ้านที่เคยป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะคะแล้วก็ได้หันมาใส่ใจสุขภาพดื่มน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นของเรานะคะแล้วก็ปรากฏว่าสุขภาพเนี่ยดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะคะ
หุยถ้าอย่างนั้นเนี่ยชักอยากที่จะสนใจไปชมแล้วล่ะค่ะ
ค่ะโอเคเราไปชม VTR กันเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ รายการคุณค่ามังคุดไทยนะครับได้พาคุณผู้ชมมายังจังหวัดหนองคายนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัส เรื่องราวประสบการณ์นะครับของบุคคลที่ได้มีส่วนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นของแซนสยามครับ ซึ่งน้ำสกัดเข้มข้นน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นของแซนสยามต้องขอเรียนคุณผู้ชมให้ทราบก่อนว่าไม่ได้เป็นยารักษาโรคนะครับโดยตรงแต่เพียงแต่ว่าในโบราณโบราณเนี่ยนะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่าการกินอาหารที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์เนี่ยสามารถที่จะ ดูแลสุขภาพของตัวเราได้ครับและวันนี้ผมโชคดีครับที่ผมได้มาที่จังหวัดหนองคายนะครับได้มาเจอบุคคลท่านหนึ่งครับที่ได้มารู้จักกับ น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นของแซนสยามครับซึ่งวันนี้จะขอแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับคุณพ่อทองพูนสุวรรณอุดมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ ทราบว่าคุณพ่อนี่อายุ57ปีนะครับอยู่ที่บ้านท่าสำราญตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับคุณพ่อครับ อยากให้คุณพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าคุณพ่อมีอาชีพด้านไหนอยู่ครับคุณพ่อครับ
รับจ้างมาเป็นครับ
รับจ้างทั่วไป
ครับ
นะครับแล้วก็ทำไมถึงได้มารู้จักกับน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นของแซนสยามครับ
เพราะว่าผมเป็นโรคหลายอย่างครับ
เป็นโรคหลายอย่าง
ครับ
เป็นศูนย์รวมโรคก็ว่าได้
ศูนย์โรคครับ
ครับมีอะไรบ้างครับคุณพ่อเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ขากระตุก
ขากระตุก
ครับแล้ว
ขากระตุกครับ
ก็ถ่ายบ่สะดวกถ่ายยากครับ
ถ่ายไม่สะดวก
หาสี่หามือค่อยถ่ายทีนึง
4-5 วันค่อยถ่ายทีหนึ่ง
ถ่ายก็ต้องได้สวนครับคันบ่สวนบ่ออก
ถ้าไม่สวนนี่ไม่ออกเลย
ครับมันแน่นมันตีขึ้นครับ
5 วัน มันไม่รู้สึกมันถ่ายยังไงเบ่งก็ไม่ออกเลยยังไงฮะ
บ่ครับเล่นก็บ่ออกแน่นตีขึ้นเพื่อนแล้วครับต้องได้สวนต้องได้ใส่ยาสวน
ครับ สาเหตุนี้ได้ไปปรึกษาคุณหมอหรือยังครับ
ไปแล้วครับ
หมอก็จ่ายยาสวนมาให้
ครับเขาบ่ให้ยาสวนครับเขาบ่ให้สวน เขาว่ามันสิยามเขาว่าสิสวนบ่สวน
มันจะถ้าไม่สวนมันจะร่างกายมันจะเหมือนกับร่างกายมันจะเคยชินเขาก็เลยไม่ให้มา
ครับ
แล้วยังไงถึงถ่ายได้ครับ5 วันอย่างนี้ทำยังไง
ใส่สวนครับผมซื้อมาสวนเองครับ
ซื้อมาสวนเอง
ครับ
นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกครับนอกจากขากระตุก
แน่นท้องครับ
แล้วไม่ถ่าย 5-6 วัน
แน่นท้องเมื่อย
แน่นท้อง
ครับ
เมื่อย
เมื่อย
ครับ
ตีขึ้นหัวไหมครับ ตีขึ้นหัวเมื่อยวิน
จะรู้สึกว่ามันมีอาการเหมือนกับขึ้นมาที่ศีรษะ
ครับ ครับ ครับเมื่อยแน่นมึนเมื่อยหลายครับนี่แล้วก็
นะครับ มึนศีรษะ
ครับมึนเมื่อยหลายแล้วก็วูบไป
วูบด้วย
ครับคือเขาดับไฟใหม่ๆเขาเปิดไฟไปเลยคือเขาดับปุ๊บเสีย วบลงไปเลย ลูกเมียจะมาคั่นเอาแล้วก็ไปฟื้นโรงพยาบาล
ครับ และมีทราบว่ามีปัญหาเรื่องสายตาด้วย
ครับ
เป็นยังไงครับสายตา
ตาข้างขวานี่บอดแล้วครับผมเห็นแต่ข้างซ้ายนี่
ตาข้างขวานี่บอดมานานหรือยังครับ
หลัง 10 ปีแล้วครับ
10 ปี
ครับ
สาเหตุพอทราบไหมครับว่าทำไมถึงมองไม่เห็นตาข้างขวา
บ่รู้แล้วครับอยู่ซื่อก็เป็นแล้วครับ
ก็เป็นมันค่อยๆมืดลง
ครับมันค่อยมืดลงครับมืดลงครับ
มืดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกเมื่อยปวดเมื่อยมา
ครับเมื่อย
แล้วก็มึนงง
มึนงง
แล้วก็ไม่ถ่าย
ครับ
แล้วใช้วิธีการดูแลสุขภาพก็คือไปหาหมอปกติ
ไปหาหมอประจำ
ประจำอยู่แล้ว
ครับ
ก็ยังต้องสวนทวารทุกๆ5
ครับ
วัน 6 วัน
ครับ
ถึงจะถ่ายได้ อ๋อ แล้วก็เป็นมาอย่างนี้มาตลอดทราบว่าถึงขนาดหมดหวังในชีวิตเลยเหรอครับ
ตลอด หมดหวังในชีวิตแล้วครับ เพราะว่า ยายังไม่กินก็บ่เซา
ครับ
ไปหาหมออะไรก็บ่เซาไปคลินิกก็ไป
ไปหาหมอ แพทย์แผนปัจจุบันตลอด
ครับโรงพยาบาล
ก็รับยามากินตลอด
ไม่กินตลอด
แต่อาการที่เป็นอยู่ ขากระตุกก็ไม่เป็นไม่ดีขึ้น
บ่ดีขึ้นครับ
แล้วก็ที่ระบบการขับถ่ายที่
บ่เบาลง
5-6 วันเนี่ยต้องสวนทีเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้น
ต้องสวน บ่ครับบ่ดีขึ้นทั้งอย่าง
มึนงงก็ยังเป็นอยู่
มึนงงยังเมื่อยแฮงเมื่อย
หมอบอกไหมว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรหมอบอกไหมครับ
บ่ครับหมอว่าบ่เป็นหยัง
หมอบอกไม่เป็นอะไร
ครับความดันก็ดีเลือดก็ดี
ความดันก็ดีเลือดก็ดี
ครับ
แต่อาการที่เป็นอยู่ยังมีอยู่
ครับเขาก็บอกว่าเป็นเกี้ยวแก่กับไตบ่มีนี่แหละว่า
เป็นเกี่ยวกับที่ไต
ไตครับ
คุณลุงก็คือทำการตัดไตทิ้ง
ครับ
ข้างหนึ่ง
ไตข้างหนึ่งบ่มีครับ
เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้ว
3 พ.ศ. 35ครับ
พ.ศ. 35 ก็10 กว่าปีที่แล้วนะฮะตัดทิ้ง นะครับ
ครับ
สาเหตุของการตัดไตทิ้งเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย เพราะอะไรทราบไหมครับ
เป็นนิ่วในไตครับ
เป็นนิ่วในไตนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่านะครับเรื่องปัญหาการทานของทางอีสานเนี่ยนะครับก็คือชอบทานน้ำบ่อ นะครับอาจจะมีพวกแร่ธาตุหินปูนเนี่ยเยอะแล้วก็ทำให้สะสมอยู่ที่ไตแล้วทำให้ต้องตัดไตทิ้งใช่ไหมครับ
ครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นชอบทานน้ำบ่อน้ำสร้าง
น้ำกินน้ำสั่งแล้วครับ
ก็เลยคิดว่าการที่เราเสียไตไปข้างหนึ่งอาจจะเป็นผลทำให้เกิดปัญหาตามมา
ครับ
นะครับทีนี้พอได้รู้จักกับแซนสยามนี่นะครับแรกๆที่รู้จักเนี่ยคิดว่า น้ำมังคุดเนี่ย มันจะมีส่วนช่วยร่างกายเราขนาดนั้นไหมตอนแรกที่รู้จัก
บ่ครับคิดว่าสิมีขนาดนั้นนะครับบ่ว่าสิดีถึงขั้นเลย
ครับ ทีนี้ว่าหลังจากที่มาดื่มแซนสยามเนี่ย มันร่างกายตอบรับเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ดื่มไปครับ
ดื่มไปขวดแรกกัน
ขวดแรกของการดื่ม
ครั้งแรกขึ้นแรกเลยครับดื่มเข้าไปก็ปรากฏว่าเหี่ยว
คืนแรกที่ทานเข้าไป
ครับ
ปัสสาวะออกมาเยอะไหมครับ
เยอะครับเป็นคู่เพื่อนแล้วหมดคือบอกไปนอน
ปัสสาวะมาเป็นถังๆเลย
ครับ
โอ้โหแล้วเป็นยังไงเป็นมันถ้าปัสสาวะออกมาแล้วแล้วร่างกายอะไรเป็นครับ
มาก็เมื่อหน้ามันก็ปรากฏว่าดีขึ้นเมื่อยก็ค่อย บ่เมื่อยหลายครับ
อาการเมื่อยที่เป็นอยู่
ครับ
มันดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
อย่างอื่นล่ะครับ
มึนหัวนี่ก็บ่ค่อยมึนบัดเนี่ย
มึนก็ไม่ค่อยมึนแล้ว
ครับท้องก็บ่ค่อยแน่น
ท้องก็ไม่แน่นแล้วหลังจากที่ถ่ายปัสสาวะเป็นถังๆ
ครับ ครับ
ครับยังไงต่อครับ
แล้วก็มาหมดขวดที่สองนี่มานี่ก็ ระบบขับถ่ายก็สะดวกขึ้นเดี๋ยวนี้มือสอง
หลังจากขวดแรกเนี่ยเริ่มดีขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วมาดื่มขวดที่สอง
ครับ
อาการที่แบบว่าที่ร่างกายเราไม่เคยถ่ายเลยเนี่ย
ครับ
ต้องใช้สวนทวาร
ครับ
ทุกๆ 5-6 วันเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับอยากเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
เดี๋ ยวนี้บ่ได้สวนแล้วครับ
ไม่ได้สวนแล้ว
ครับถ่ายออกแล้วแต่ว่ายังบ่ปกติที่ว่าเพราะว่ามันกินหน่อยอยู่เพราะว่าผมเป็นหลายโรค
ครับ ครับตอนนี้กลับมาถ่ายเนี่ยโดยไม่ต้องสวนแล้ว
ครับ 2 วัน2
กี่วันถ่ายครับ
วันนี่ครับถ่ายเดี๋ยวนี้
วันถึง2 วันนี้ก็เริ่มถ่าย
ครับ
อาการมึนอะไรก็ดีขึ้น
ครับมึนก็ดี
ทีนี้ว่าเรื่องราวที่สายตาที่มองไม่เห็นเนี่ยนะครับตาข้างขวาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อ เป็นปัญหามองไม่เห็นมาเป็นเวลาเป็น10 ปีแล้วตอนนี้ทราบว่า มันเป็นยังไงบ้างครับตาข้างขวาณปัจจุบันนี้ครับ
มันดีขึ้นแล้วครับ
มันดีขึ้น
ก็ดีว่าดีขึ้นมันเห็นเลขท้ายเงินไหมครับ เลขท้ายเงินใบแบงค์นะครับ
ครับ
สิมองเห็นนะครับ
เริ่มมองเห็นตาข้างขวาเริ่มมองเห็น
ครับ
จากที่เราไม่หวังแล้ว
ครับ
ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าในชีวิตนี้
ว่ามันจะบ่เห็นแล้วครับ
มันคือบอดแล้ววันเถอะข้างขวา
มันบอดแล้วครับ
ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชม
หมอก็บอกว่ามันบอดแล้วครับหมอก็บอกว่าหมดซอยบ่ได้
หมอก็บอกว่าบอดแล้ว
ครับซอยบ่ได้แล้วหมอ
ช่วยไม่ได้แล้วนะครับแต่ว่ามาดื่มแซนสยามแล้วตาข้างขวาเริ่มเห็นเลือนลาง
ครับ
นะครับเริ่มดีขึ้น
ครับ
ดีใจไหมครับดีใจไหม
โอ้ดีใจหลายครับดีใจเพราะว่าตายเกิดใหม่แล้วครับ
ดีใจหลาย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่มีความหวังแล้ว
ครับ มีความหวังแล้ว
ขากระตุกนี่เป็นไงขากระตุก
ขากระตุกก็ยังก็อยู่แต่ว่าก็บ่ตุกก็บ่กระตุกที่
ขากระตุกนี่แต่เดิมก็ยังคงมีอยู่บ้างแต่ว่ามันเริ่มห่างขึ้น
ห่าง ครับ
นะครับดีใจนะฮะตอนนี้ทานไปกี่ขวดแล้วครับตอนนี้ครับ
ดีใจ 3ครับ
เพียงแค่3ขวดเอง
ครับ3 ขวด
นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับเรื่องราวประสบการณ์ของคุณพ่อทองพูนนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านที่บ้านท่าสำราญตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับแต่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าณวันนี้นะฮะ น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นเราไม่ได้จดทะเบียนเป็นยารักษาโรคนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะต้องรักษาดูแลตรวจโรคก็ให้ตรวจกับรักษากับหมอไปนะครับแล้วก็ดื่มแซนสยามเนี่ยควบคู่กันไปนะครับเพราะแซนสยามเนี่ยนะครับมีสารแซนโทนซึ่งมีผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์จากสถาบันทั่วโลกนะครับได้ยืนยันว่าแซนโทนนั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นต้านอนุมูลอิสระลดการอักเสบนะครับสร้างภูมิต้านทานนะฮะแล้วก็มีส่วนในการช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งด้วยที่สำคัญก็คือว่าอาหารเนี่ยครับคุณผู้ชมครับถ้าเรากินอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมันจะเสริมสร้างสุขภาพของเราให้มีภูมิต้านทานนะครับแต่การรักษาทั้งนี้ก็คือตัวนี้ไม่ใช่ยารักษาโรคขอให้เราดื่มเพื่อเสริมการรักษาของหมอนะครับแต่ถ้าดื่มดีแล้วร่างกายเราตอบสนองที่ดีนะครับหมอจะเป็นคนลดการจ่ายยาเองนะครับแต่ในรายนี้ผมถือว่า เป็นความโชคดีครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย คุณพ่อทองพูนเนี่ยนะครับรักษาโดยหมอมาตลอดนะครับแต่ว่าอาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันยังทรงๆอยู่ก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นขากระตุก นะครับแล้วก็ไม่ถ่ายเป็นเวลา 5-6 วันต้องใช้สวนแล้วก็มีการมึนศีรษะเมื่อยนะครับรวมถึงอาการต่างๆนะรวมถึงสายตานะฮะตาข้างขวาเนี่ยมองไม่เห็นแล้วนะครับมากกว่า10 ปีนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เริ่มมองเห็นเลือนลางตาข้างขวานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะแต่ด้วยสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า
ครับ
แซนสยาม น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นตัวนี้ขอย้ำนะครับ อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการดูแลสุขภาพของตัวท่านหรือคนที่ท่านรักนะครับถ้าคุณผู้ชมชมคุณพ่อทองพูนอยู่นะครับอยากจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับโทรสอบถามได้ที่ทางด้านคุณนบนะฮะดีเจนบที่อยู่ที่ท่าบ่อนะครับซึ่งจะคุณพ่อเองไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือนะครับให้ติดต่อไปที่ดีเจนบนะครับ 0845136059 ครับ 0845136059 นะครับพี่น้องครับพี่น้องที่อยู่แถวไม่ว่าจะเป็นทางหนองคายนะฮะรวมถึงพี่น้องที่รับชมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์อยู่ในขณะนี้นะครับทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรที่ผมได้กล่าวไปนะครับวันนี้ทางรายการคุณค่ามังคุดไทยนะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อทองพูนสุวรรณอุดมนะครับที่ได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่จะ มอบให้กับคุณผู้ชมถ้าหากว่ามีปัญหาสุขภาพอาจจะใช้น้ำมังคุดสกัดเข้มข้นตัวนี้ของแซนสยามของเราเอาไว้เป็นทางเลือกหนึ่งในการดูแลสุขภาพนะครับขอขอบคุณคุณพ่อมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หุยทุกวันนี้เนี่ยเราแทบจะเสี่ยงที่จะเป็นโรคได้เลยนะคะเพราะว่าจากที่ดูจากเคส
ค่ะ
VTR ของเราไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
นาชักเริ่มมานั่งคิดแล้วว่าเราเจอมลภาวะเยอะแยะมากมายนะคะแล้วทีเนี้ยเราสูดเอาอากาศที่ไม่บริสุทธิ์เข้าไปด้วยซ้ำอะค่ะ
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยอาจจะมีโรคหรือว่าอาจจะมีตัวแบคทีเรียอยู่ในร่างกายของเรารอที่จะสะสมทำให้อนาคตเราอาจจะเป็นโรคอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยคุณนุก
มันแน่นอนอยู่แล้วค่ะ คือทุกวันนี้แค่ก้าวออกจากบ้านอย่างที่นุกเคยบอกว่า ก้าวขาก้าวเดียวออกจากบ้านเนี่ยก็คือเสี่ยงต่อการเป็นโรคแล้ว เพราะว่าในปัจจุบันอะสารต่างๆนะคะควันแค่ควันรถหรือว่าอย่างต่างจังหวัดเนี่ยคะแดดแรงใช่ไหมคะแสงแดดจัดๆเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระแล้วก็เป็นโรคต่างๆตามมาได้อยู่แล้วนะคะมะเร็งหรือว่าไอ้เรื่องริ้วรอยแก่ชราอะไรต่างๆนี่ก็จากอนุมูลอิสระทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยถึงเวลาแล้วนะคะที่ควรจะหันมาใส่ใจสุขภาพกันอย่างจริงจังสักทีนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
มา ใช่ค่ะมันเช็คสุขภาพนะคะออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องทานอาหารนะคะที่มีประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะ แหล่งอาหารนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะที่สูงๆอย่างเช่นน้ำมังคุดของเรานะคะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ได้ชมไปแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเรานำประโยชน์มามากมายให้ท่านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราได้ชม VTR ทั้งเคสประสบการณ์นะคะที่มีผู้ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามของเรานะคะไหนจะต้องคุณประโยชน์ที่เราได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วเนี่ยเป็นอีกทางเลือกนะคะที่ท่านเนี่ยสามารถที่จะรักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวท่านเองค่ะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเป็นที่รู้กันแล้วนะคะว่ามลภาวะมากมายนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ทำให้ท่านเนี่ยอาจเสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคต่างๆด้วยได้เลยก็ได้ก็ว่าได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราลองมองตัวเองนะคะแล้วก็หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพก่อนที่ท่านจะเจ็บป่วยแล้วไปให้คุณหมอดูแลเนี่ยเราควรที่จะดูแลตัวเองในเบื้องต้นก่อนนะคะเพื่อเป็นการรักษาแล้วก็ ปรับเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเพื่อเป็นการรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองใช่
กันไว้ กันดีกว่าแก้ไขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแล้วถ้าเกิดว่านุกหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะสนใจอยากจะติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะสอบถามได้ที่ไหนคะคุณดา
อ๋อสำหรับในส่วนนี้นะคะเรามีศูนย์ข้อมูลแซนสยามค่ะที่ให้การรองรับทุกคำถามที่ท่านอยากจะรู้นะคะเกี่ยวกับแซนสยามค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะของศูนย์ข้อมูลแซนสยามค่ะติดต่อได้ที่
ค่ะ
085 1551900 ค่ะ และ 0891270226 นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีสาขาค่ะ ให้ท่านได้ติดต่อแล้วก็ ไปได้อย่างสะดวกนะคะทั้งหมด
ค่ะ
4 สาขาค่ะ
อือฮึ
สาขาแรกของเรานะคะ คือที่สำนักงานใหญ่ของเราอะค่ะ อยู่ที่สี่แยกสุทธิสารนะคะ ถนนรัชดาภิเษกค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ 022769415 ค่ะ และร้านค้าในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ
อ๋อค่ะ
อยู่ที่สุขุมวิทอะค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0818375449 ค่ะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ เราก็มีที่สาขาขอนแก่นค่ะ อยู่ที่ถนนมิตรภาพนะคะอำเภอเมืองขอนแก่นเลยค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ 043-241-678 ค่ะ และ 086 นะคะ 455 2832 ค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์นะคะ ถนนช้างคานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะ 053-204-100 ค่ะ และ 086 นะคะ 455 8233 ค่ะสำหรับ ผู้ที่อยู่ประเทศลาวนะคะ หรือว่ามีญาติอยู่ที่ประเทศลาวเนี่ย ตอนนี้เนี่ยแซนสยามของเราได้ไปเปิดสาขาอยู่ที่ประเทศลาวแล้วนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่สาขานครหลวงเวียงจันทร์นะคะ สี่แยกสีหอมติดกับวัดเวียดนามค่ะ ตรงข้ามธนาคารทหารไทยนะคะ ผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะไปติดต่อสอบถามหรือไปซื้อสินค้าของเราได้นะคะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้ทราบสาระดีๆนะคะแล้วก็ประโยชน์ของมังคุดแล้วก็สารแซนโทนกันไปแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะหันมาใส่ใจกับสุขภาพของท่านเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะต้องอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขค่ะอย่ารอให้มันสายเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นที่น่าเสียดายอีกแล้วเนอะ ค่ะหมด
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ต้องหมดเวลาของเราสองคนนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะพบกันได้ใหม่นะคะโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ